และนี่คือเครื่อง Laser Scanner ยี่ห้อ โฟร์ ดี Edge รุ่น โฟร์ ดี Meta ซึ่งเครื่องจะมีโหมดการทำงานอยู่ สอง โหมด หนึ่ง โหมด ที แอล เอส หรือแบบขาตั้ง สอง โหมด SLAM หรือโหมดเคลื่อนที่ ซึ่งสามารถติดตั้งบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ เช่น ล้อลาก หรือสายสะพายด้านหน้าเป็นต้น ข้อมูลที่ได้จากเครื่องจะประกอบไปด้วยข้อมูลภาพถ่ายและ Point Cloud ซึ่งนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลาย อาทิเช่น งานทำ Virtual Tour Renovate ออกแบบต่อเติม Volume Calculation หาปริมาตรต่างๆ ซึ่งที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ คือการจัดทำในรูปแบบ Virtual Tour ในการจัดทำ Virtual Tour คุณสามารถแสดงข้อมูลได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถอัปโหลดวิดีโอประกอบการสาธิต รวมถึงสามารถแทรกวิดีโอต่างๆ ลงในข้อมูล อย่างเช่นตัวอย่างที่แสดงอยู่นี้ คุณยังสามารถเพิ่มโปสเตอร์หรือภาพนิ่ง เพื่อประกอบการทำ Virtual Tour ได้ ตามตัวอย่างด้านนี้ นอกจากนี้ในบางกรณีที่ต้องการปกปิด หรือมีการถ่ายติดภาพที่ไม่สามารถแสดงใน Virtual Tour ได้ คุณสามารถใช้ฟังก์ชันในการเบลอภาพ ตามตัวอย่างที่แสดงนี้ คุณสามารถเพิ่มข้อมูลต่างๆ ให้กับ Virtual Tour ของคุณได้หลากหลายรูปแบบ เช่น แทรกลิงก์ หรือข้อความอธิบาย รวมถึงการแสดงสัญลักษณ์นำทางเป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถทำการวัดขนาดวัตถุที่อยู่ใน Virtual Tour ของคุณผ่านเครื่องมือ Measure สามารถแสดงภาพ Virtual Tour ในรูปแบบ สาม มิติได้ และสามารถแสดงข้อมูล Floor Plan ได้อย่างรวดเร็ว คุณสามารถแชร์ข้อมูล Virtual Tour ของคุณผ่านลิงก์ ยู อาร์ แอล หรือ คิว อาร์ Code สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดหมาย demo ผ่านทาง ไลน์ แอท jitjai